สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคมครับ วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กกันครับผมหลังจากที่ใบอ่อนเริ่มแก่แล้วครับ เริ่มแก่เป็นกึ่งใบประหลาดกึ่งใบแก่แล้วครับผมที่ทุเรียนที่ผมปลูกมา ได้ประมาณเดือนฝ่าๆก็จะ2 เดือนแล้วครับ ซึ่งอันนี้เป็นยอดอ่อนยอดที่2ครับที่เริ่มจะแก่แล้วใส่ปุ๋ยได้แล้วครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ เนี่ยครับใบเริ่มกลางสวยงามมากแล้วครับ นี่ครับ จะเป็นใบอ่อนใบอ่อนใบแตกมาอ่อนแล้วก็ใบเริ่มแก่แล้วเริ่มเป็นใบประหลาดแล้ว ช่วงนี้ก็ใส่ปุ๋ยได้แล้วครับผม ผมก็จะมาใส่ปุ๋ย NC ครับผม นี่ครับใบต้นยอดกิ่งออกมาสวยงามมากครับผม อันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยกันได้แล้วครับ วันนี้ครับ สวยครับผมนี่ครับผมก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับผม ผมก็จะใส่ ประมาณนี้ครับเนี่ยครับประมาณ1ช้อนแกงครับ1ช้อนแกงเต็มๆนะครับเพราะปุ๋ยอินทรีย์ครับ ก็ใส่ครับผมก็จะใส่ที่ใส่รอบๆนะครับ ห่างจากโคนประมาณ30 ถึง 50 เซนประมาณนั้นแหละครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะครับผมเราใส่แบบประคองกันไปครับประคองไป ใส่ รอบๆทรงพุ่มนะครับรอบๆทรงพุ่มใส่แบบประคองไปครับ ผมก็จะใส่ประมาณ1ช้อนแกง1ช้อนแกง เต็มๆนะครับ ก็ หยิบมือเล็กๆนะครับหรือ1หยิบมือเล็กๆผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับผม ปลูกมาได้1เดือนฝ่าๆแล้ว1เดือนกับ วันที่14เดือนนี้ก็ จะครบ2เดือนแล้วครับใบสวยมากครับนะครับ ใบยอดออกมาสวยมากซึ่งก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยครั้งแรกครับผมสำหรับทุเรียนเล็กที่เพิ่งปลูกมาครับ ปุ๋ยอินทรีย์ครับผม สวยงามมากครับ นี่ครับใบเริ่มแก่แล้วครับใบเริ่มแก่เริ่มเข้มแล้วครับเราก็ใส่ปุ๋ยได้ครับผม แตกยอดแตกใบออกมาสวยงามมากครับดี สมบูรณ์เลยครับผม ผมก็ตั้งแต่ปลูกมาผมก็ฉีด ป้องกันเพลี้ยป้องกันเชื้อรา จุดสีน้ำตาลกับป้องกันเพลี้ยไฟครับ ป้องกันเพลี้ยป้องกัน เพลี้ยไฟแล้วก็ผมก็ใส่ปุ๋ยได้ฉีดยาบำรุงใบอย่างเดียวครับผม วันนี้แล้วก็จะมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทุเรียนเล็ก ที่เพิ่งปลูกมาได้ประมาณเดือนฝ่าแล้วก็ใบแตกยอดสองมาแล้วแตกยอดสองมาแล้วใบเริ่ม แก่แล้วใบเริ่มแก่แล้วใบประหลาดเริ่มแก่แล้วก็ใส่ปุ๋ยได้ ใส่ก็ไม่ต้องเยอะครับพี่น้อง ใส่ก็ประมาณ1ช้อนแกงเต็มๆหรือประมาณ1หยิบมือเล็กๆก็ประมาณนี้พอครับ เราก็ใส่ประคองประคองไว้รอบๆทรงพุ่มครับ รอบๆทรงพุ่ม ก็ห่างจากโคนนะครับเราอย่าไปใส่ชิดโคนนะครับใส่ก็ห่างจากโคน 40-50 เซนอะไรก็ว่าไปครับ แล้วเราก็ใส่ประคองมันไปก่อนครับผม เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น ทุเรียนเล็กครับต้นยังไม่แข็งแรงดีเท่าไหร่ต้นรากใบ ยังไม่แข็งแรงดีเท่าไหร่แล้วก็ใส่ประคองมันไปก่อนครับ แล้วให้มันได้ระยะเวลาสัก4 เดือน5 เดือน6 เดือนระยะเวลา6 เดือนเราก็ค่อยใส่ให้มันเยอะมากกว่านี้ครับให้ลำต้น มันแข็งแรงให้ รากมันออกหากินให้มันมากกว่านี้ครับ แล้วเราก็ไปใส่ค่อยใส่ตอนนั้นมันให้เยอะกว่านี้หน่อยครับ อันนี้ผมก็ใส่ประคองประคองมันไปครับ ใส่ประคองใส่เป็นการกระตุ้นค่อยๆกระตุ้นไปเราอย่าไปใส่มันเยอะครับเดี๋ยวใส่มันเยอะแล้วมันจะเกิด การเค็มปุ๋ยพอมันเค็มปุ๋ยใบเดี๋ยวมันจะ ไหม้ใบมันจะดำใบมันจะเสียใบมันจะร่วงนะครับ ปลูกใหม่ๆครั้งแรกก็เรายัง ไม่ต้องไปเร่งให้มันโต ไว้ให้มันโตมากมายครับผมมันก็ต้องโตไปตามระยะการเวลาของมันแล้วครับผม ไอ้ที่มันไม่โตไม่อะไรก็ยกเว้นที่ว่ากิ่งพันธุ์เราไปซื้อกิ่งพันธุ์มามันไม่สมบูรณ์มันไม่แข็งแรงมันทุเรียนมันก็ไม่โตครับ อันนี้แล้วก็กิ่งพันธุ์ของผมมันก็สมบูรณ์แข็งแรงดีมันก็แตกยอดแตกใบอะไรออกมาดี เป็นยอดสองครับยอดสองใบสองมันก็เริ่มจะแก่แล้วครับผมก็ใส่ปุ๋ย ได้แล้วครับผมก็แค่ใส่ประคองประคองไปครับผม ก็ใส่ไปรอบๆทรงพุ่มนี่แหละครับรอบๆทรงพุ่มเลยไม่ต้องใส่เยอะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ1ช้อนแกงหรือหยิบมือ ฝ่าๆนะครับหยิบมือเล็กๆของเรานะครับแค่หยิบมือครับผม ต้องไปใส่มันเยอะมากมายอะไรครับเดี๋ยวมันจะเค็มปุ๋ยใบมันจะไหม้ใบมันจะเสียเปล่าครับ ก็ใส่ประคอง ค่อยๆเร่งให้มัน เราจะไปเร่งอย่าไปใส่มันเยอะ กลายว่าเดี๋ยวเราไปใส่เยอะเป็นการหวังดีกับต้นไม้ป่าแล้วครับต้นไม้มันไม่ได้บอกให้เรารู้ว่ามันเค็มหรือมันจืดหรือมันอะไรครับ เพราะว่ามันพูดไม่ได้ครับ ถ้ามันบอกเราได้ว่าโอ้ยเค็มไปโอ้ยจืดไปอันนั้นเรายังพอรู้ได้ครับ อันนี้มัน เราต้องใช้การกะเอาครับผม กะจากประสบการณ์มั่งครับ กะจากการเรียนรู้การถามการอะไรมั่ง ก็เราให้เราสังเกตดูเองครับ มันจะดีฝ่าง่ายฝ่าครับ แต่ใส่ปุ๋ยครั้งแรกผมแนะนำเลยครับ ว่าอย่าไปใส่มันเยอะครับ ถ้าใส่มันเยอะใส่มันหลายอย่างแล้วก็เดี๋ยวมันก็ เค็มปุ๋ยใบไหม้ใบร่วงมั่ง เผลอๆต้นตายมั่งครับอะไรมั่งครับเราก็ใส่ประคองแบบนี่แหละครับ ที่ผมใส่ดูนะครับ ผมก็ใส่ประคองประคองกันไปครับผม นี่ครับ ใบ ออกมาสวยงามมากยอดพุ่งใบพุ่งออกมาดีมากครับ ใบก้างใหญ่ สวยเต็มที่เลยครับ ใบที่เริ่มกางออกมาแล้วครับ ก็ระยะนี้เราก็ใส่ปุ๋ยมันได้เลยครับ1ช้อนแกงเต็มๆหรือครึ่งกำมือหรือหยิบมือของเรานี่แหละครับ เราอย่าไปใส่มันเยอะ เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อต้นไม้ เดี๋ยวใบมันจะเค็มปุ๋ยใบมันจะร่วงใบมันจะอะไรมันจะไม่ดีครับผม ก็ใส่ไปรอบๆแบบนี้ครับ นี่ครับก็เหมือน ทุเรียนเพิ่งปลูกใหม่มันก็เหมือนเด็กน้อยเลยครับผม กินเผ็ดไม่ได้ กินเค็มไม่ได้ครับ ต้องการแบบ รส กลมกล่อมพอดีพอดีเจือจางไม่เค็มมาก ไม่จืดมาก ไม่เผ็ดมากไม่หวานมากแล้วครับผม ต้นไม้เล็ก ๆ ก็เหมือนกันครับผมเราก็ให้ปุ๋ยประคองประคองมันแต่พอดีพอดี อย่าไปให้มันเยอะ เดี๋ยวมันจะเกิดการเสียหายถ้าเปล่าๆครับผม นี่ครับ ใบสวยงามมากครับผม ใส่ไปเลยหนึ่งหยิบมือ หนึ่งหยิบมือหรือหนึ่งช้อนแกงครับผมไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ให้เอาแต่พอดีพอดีครับ ใส่มากเดี๋ยวมันก็เค็มครับผม ครับสวยงามมากครับผม ใส่ไปเลยครับหนึ่งหยิบมือหรือหนึ่งช้อนแกง ใส่ไปรอบๆทรงพุ่มนะครับ ปุ๋ยเร่งรากเร่งการเจริญเติบโต ใส่แบบประคองประคองไปครับผม ใส่น้อยๆกินน้อยๆค่อยๆโต ใส่เยอะกินเยอะ มันไม่โตครับ แต่มันจะเค็ม ครับผม สวยงามมากครับผมต้นยอดใบ นี่ครับต้นคูของผมครับ อันนี้ก็ยังไม่ถึงเดือนครับ แต่ก็ใส่ปุ๋ยได้ครับเพราะใบมันเริ่มจะแก่แล้วครับ ใบที่สองมันเริ่มจะแก่แล้ว ครับใบสวยดีมาก อันนี้ผมใส่ปุ๋ยชุดนั้นก็เลยใส่ชุดนี้พร้อมกันไปเลยครับผม ใบมันเริ่มจะแก่ใบเริ่มกลางเต็มทีแล้ว ใส่ประคองประคองมาเลยครับนี่ครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องใส่ติดโคน ใส่ห่างๆทรงพุ่มออกมาครับผม เพื่อความปลอดภัยของเราและต้นทุเรียนของเราเราก็ใส่ประมาณ1ช้อนแกง หรือ1หยิบกำมือเล็กๆพอครับปุ๋ยอินทรีย์ครับผมตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับผม ผมจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้มันครบ4ครั้งนะครับแล้วผมก็มาใส่เคมีเสริมเอาตอนนั้น2ครั้งครับผมก็จะทำแบบนี้ครับ ตั้งแต่ที่ผมปลูกชุดแรกมาชุด2ผมก็จะทำแบบนี้แหละครับ นี่ครับใบสวยมากครับใบเริ่มกลางเริ่มใหญ่แล้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเลยครับ ประคองประคองมันไป นี่ครับ ใส่รอบๆทรงพุ่มไปเลยครับผม รอบทรงพุ่มไปเลย ไม่ต้องใส่ติดโคนครับเดี๋ยวมันเค็มแทนที่มันจะเติบโต มันก็ใส่เยอะกลายว่าใบมันเหงามันหงอยมันร่วงไปเลยครับ ใบมันไหม้อะไรไปดูครับก็ใส่แค่ประคองประคองพอครับผม แล้วให้มันเติบโตต้นใหญ่กว่านี้แล้วก็ค่อยเพิ่มปริมาณมัน ให้มันเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบร้อนครับพี่น้องเรื่องการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยยามีเยอะแยะก็แล้วแต่พี่น้องก็จะเลือกใส่แบบไหนครับใส่สูตรไหนสูตรอินทรีย์สูตรเคมี สูตรอะไรก็ใส่ได้หมดครับผมก็แล้วแต่จะเลือกใส่กันครับผม ปุ๋ยยามีเยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อครับผมแต่อันนี้ผมเลือกใส่อินทรีย์ครับผม เลือกใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ นี่ครับสวยงามมากครับผม ต้นนี้ยอดใบกิ่งก้านออกมาเขียวเข้มสวยดีครับผม ต้นนี้รู้สึกว่าจะรัดเร็วแตกยอดเร็วกว่าต้นอื่นๆครับต้นสมบูรณ์ดีมากครับผม ใบกลางออกมาใหญ่เต็มที่เลยครับ นี่ครับใบกลางออกมาใหญ่เต็มที่สมบูรณ์มากเลยครับผม ใบเริ่มแก่เริ่มเขียวเข้มนะครับนี่ครับ ใบใหม่ออกมาเขียวเข้มกลางสมบูรณ์เต็มที่ครับ นี่เราก็จะมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับผม นี่ครับประมาณนี้เลยครับ1ช้อนแกงเต็มๆหรือ1หยิบมือหนึ่งหยิบมือพอครับไม่ต้องเยอะอะไรครับผม นี่ครับเราก็ใส่ไปรอบๆทรงพุ่มไม่ต้องใส่โคนครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ถ้าปุ๋ยเคมีใส่เยอะแบบนี้ไม่ได้นะครับผม ปุ๋ยเคมีใส่เยอะแบบนี้ เค็มเลยนะครับ เค็มอาจจะใบไหม้ใบร่วงเลยนะครับผมอันนี้ผมใส่ปุ๋ย อินทรีย์ครับผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ก็ใส่ประมาณนี้แหละครับผม1ช้อนแกงเต็มๆ แล้วผมก็จะใส่15วันครั้งหรือ20วันครั้งครับผม ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องเพชรพาแนว channel ด้วยครับผมถ้าเห็นว่าทำดีมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ไปด้วยครับให้พี่น้องเราชาวสวนทุเรียนเล็กได้ดูกันครับผม ครับผมก็จบคลิปกันแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับขอให้ทุเรียนท่านของพี่น้องโตเร็วสมบูรณ์แข็งแรงครับผมจบคลิปครับผม สวย